ครับ สวัสดีครับ ผมนายสิทธิสุทธินนท์นายกเทม ต้องขอขอบคุณบริษัท CPF ประเทศไทย เป็นอย่างยิ่งที่เล็งเห็นและให้ความสำคัญกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยการจัดโครงการดีๆสนับสนุนเครื่องเล่นสนามให้กับเด็กๆในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พร้อมพันไม้ดอกกว่า 200 ต้น ในการปรับภูมิทัศน์ในเขตเทศบาล ขอบคุณครับ
ขอบคุณเธอนะที่เข้ามาในชีวิตฉันที่เข้ามาเป็นแรงผลักดัน เข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณเธอนะที่ไม่คิดจะทิ้งฉันไปไหนที่เห็นค่าคนที่ไม่มีอะไร และพร้อมจะสู้กับฉันไปขอบคุณเธอนะที่เข้ามาในชีวิตฉันที่เข้ามาเป็นแรงผลักดัน เข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณเธอนะที่ไม่คิดจะทิ้งฉันไปไหนที่เห็นค่าคนที่ไม่มีอะไร และพร้อมจะสู้กับฉันไป ขอบคุณเธอที่เดินเข้ามาเป็นสิ่งดีๆ